ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารแรกประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีทีมไทยลีกหรือทีมลีกสูงสุดครับเล็งที่จะคว้าทางด้านชาวินครับเข้าไปเสริมทัพในซีซั่นหน้าเลยครับ อย่างไรก็ตามครับแม้จะยังอยู่ในช่วงของการลุ้นหนีตกชั้นครับแต่ผู้เล่นชุดนี้มีทีมใหญ่ในไทยลีกครับได้ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอซื้อตัวเข้าร่วมทีมซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือดาวยิงที่ผลงานยอดเยี่ยมอย่างธนาชาวิน ธีรวัจน์ศรีครับซึ่งอายุกำลังที่จะย่างเข้าสู่วัยสามสิบเอ็ดปีและก็ตามครับแต่ด้วยฟอร์มในฤดูกาลนี้ครับที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เขาเองครับได้ตกเป็นเป้าหมายของทีมในลีกสูงสุดไปโดยปริยายเลยครับและล่าสุดเลยครับมีการรายงานออกมาเลยครับว่าสัญญาของเขาเองครับยังเหลือกับทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟซีครับทีมที่เขาถูกปล่อยยืมตัวมาแม้ว่าจะมี สองถึงสาม ทีมครับที่ต้องการตัวเขาแต่ทางบอร์ดบริหารของทัพพญาไก่ชนครับก็ยังไม่มีความคิดที่จะปล่อยเด็กจากเมืองเลยครับจากครอบครัวเกษตรกรอย่างแน่นอนครับต่อให้อยู่รอดหรือว่าร่วงไปเล่นในลีกพระรองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ก็ตามนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันครับเจ้าตัวนั้นครับก็ได้ฝากผลงานและสร้างชื่อในลีกพระรองครับและลีกภูมิภาคอย่างชุกโชนครับไปตั้งแต่เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เมืองเลยยูไนเต็ดหนองบัว พิชญ เอฟซี และเป็นกำลังสำคัญครับให้กับอุดรยูไนเต็ดคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคอีสานในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทัพรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี ครับเลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกสูงสุดโดยการคว้าอันดับที่สามรอบเพลย์ออฟในฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับ และซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านลำปาง เอฟ ซี ครับปัจจุบันครับหลังอยู่อันดับสุดท้ายในตารางครับมีสิบหกแต้มจากการลงสนามยี่สิบสี่นัดชนะสามครับเสมอไปเจ็ดแพ้ไปสิบสี่และสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับเตรียมที่จะเปิดบ้านสนามหนองกระทิงครับต้อนรับการมาเยือนของโดราบิด บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้โค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์เข้ามารักษาการแทนครับฟาดแข่งกันในวันจันทร์ที่สามเมษายนนี้ครับคิกออฟประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับตัวแทนจากทางด้าน เอ เอฟ ซี ครับได้ตรวจสอบความพร้อมของสนาม บี จี สเตเดียม ก่อนที่จะจัดชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปีเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านคณะเจ้าหน้าที่จากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียครับหรือทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยของสนามครับก่อนที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียครับ ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันเลยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับก็ได้มีการตรวจสอบความเรียบร้อยณสนาม บี จี สเตเดียม หนึ่งในสี่สนามเจ้าภาพแล้วและนอกจากนี้ครับยังมีทางด้านสนามราชมังกีฬาสถานสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมและสนามของทางด้านชลบุรีสเตเดียมเลยครับและสำหรับการแข่งขันของศึกชิงแชมป์ ยู สิบเจ็ด ปีนั้นครับหรือทางด้าน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับถึง สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าจะไม่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ของทางด้าน CAFA ครับและเล็งที่จะแข่งขันสองนัดในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้อีกครั้งนะครับ โดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่ทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ของทางด้าน เอฟ เอ CAFA ครับหรือทางด้านสมาคมฟุตบอลเอเชียกลางล่าสุดครับได้มีการรายงานเปิดเผยเลยครับว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายครับได้ยุติลงทำให้ทัพช้างศึกครับจะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับสาเหตุที่ทีมครับไม่ได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันตามคำเชิญของทางด้าน CAFA นั้นครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กโจครับหรือทางด้านคุณพาทิตสุภาคงเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าในการเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันจะใช้งบประมาณที่สูงขึ้นไปมากและเป็นความต้องการของทางด้านมาโนโพกิ้งที่ไม่อยากจะเข้าไปเตะคำคำเชิญของทางด้าน CAFA ทำให้การเจรจาจบลงไปในตัวเลยครับ แต่ซึ่งโดยทั้งนี้ครับจึงทำให้โปรแกรมการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้ครับทีมชาติไทยครับกำลังที่จะหารือร่วมกับมาโนโพกิ้งในการเจรจาหาทีมการแข่งขันครับที่อันดับโลกดีกว่าทีมชาติไทยและอันดับโลกที่สูงกว่าทีมชาติไทยเล็กน้อยครับตามข้อเสนอของทางด้านมาโนโพกิ้งและอาจจะเป็นการเล่นในบ้านหนึ่งนัดและนอกบ้านหนึ่งนัดด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีลุ้นที่จะยึดสถิติไร้พ่ายในบ้านหลังไม่แพ้ใครครับมาเจ็ดนัดติดซึ่งถือเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของสโมสรด้วยกันเลยครับและสำหรับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมรีโวทลีกครับนัดที่ยี่สิบห้าก่อนที่ทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เพื่อที่จะลุ้นยึดสถิติไร้พ่ายครับหลังจากที่ทีมไม่แพ้ใครมาได้เจ็ดเกมติดต่อกันกับการเล่นในบ้านในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับ ซึ่งโดยทั้งนี้ครับผลงานการไล่พ่ายในบ้านของทัพจงอางพยองครับตลอดเจ็ดนัดหลังสุดครับนับเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของสโมสรหลังทีมครับทำผลงานชนะสามนัดเสมอไปสี่นัดซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ทีมโกยแต้มขึ้นมาหลังในอันดับที่สิบเจ็ดของตารางโดยการมียี่สิบหกคะแนนครับและมีแต้มอยู่ห่างจากโซนแดงครับอยู่สี่คะแนนด้วยกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับนาทียี่สิบห้าของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็จะเปิดบ้านพบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่สองเมษายนครับณสนามของทางด้านกีฬาอบจขอนแก่นคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงไหนครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ